ก็ขอต้อนรับนะครับคุณหมอนะครับเรืออากาศเอกคริสฟูจิตนิรันดร์นะครับอายุรแพทย์โรคติดเชื้อกองอายุรกรรมโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ก็แน่นอนว่าเป็นครั้งแรกของคุณหมอที่มาสัมภาษณ์
ใช่ฮะ
นะครับเพราะว่าตอนนี้แน่นอนว่าสถานการณ์อย่างที่เราติดตามสถานการณ์กันในโรคเรื่องของโรคฝีดาษลิงใช่ไหมครับที่มีผู้ติดเชื้ออายุน้อยเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับทีนี้ก็เลยอยากจะ รู้นะครับอยากจะทราบกันนะในเรื่องของสถานการณ์ของโรคเอดส์ก่อน ว่าตอนนี้สถานการณ์โรคเอดส์เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ถ้าพูดถึงสถานการณ์โรคเอดส์เนี่ยก็ยังคงมีการติดเชื้ออยู่นะครับทั้งในโลกแล้วก็ในประเทศไทยด้วยอย่างปีที่แล้วเนี่ยน่าจะสรุปตัวเลขว่ามีเคสใหม่ประมาณสักเป็นหลักพันนะฮะอาจจะ 8-9 พันเคสประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ยังคงเป็นปัญหาทางสาธารณสุขอยู่นะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ก็ยังมีเคสใหม่อยู่เรื่อยๆครับ
ครับผม
ส่วนตัวฝีดาษลิงเนี่ยก็ ปัจจุบันนี้เราจะเรียกเป็น Mpox นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ติดจากลิงถูกไหมฮะส่วนใหญ่มันก็ติดจากคนกันเองเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเรียกเป็น
Mpox ครับผม
Mpox นะครับก็ตัวฝีดาษตัว Mpox เนี่ย จริงๆตอนแรกเริ่มมันน้อยๆเนาะแต่ว่ามันมาเพิ่งเยอะขึ้นในช่วงประมาณ
ครับผม
2-3 เดือนหลังเนี่ยที่แบบเยอะแบบค่อนข้างจะก้าวกระโดดตอนนี้ก็ประมาณสัก140กว่าเคสในประเทศไทยถ้าสรุปจากเดือนที่แล้วประมาณนี้
ครับผม อืม ครับผม
ใช่ครับนี่คือสถานการณ์คร่าวๆของ 2โรคนี้ครับ
อ่า ถ้า คุณผู้ชมฟังอาจจะสงสัยว่าความแตกต่างกันระหว่างโรคเอดส์กับโรคฝีดาษลิงเนี่ยมันแตกต่างอย่างไรคุณหมอลองอธิบายให้ผมฟังหน่อย
ครับ ก็โรคเอดส์เนี่ยกับฝีดาษลิงนี่คนละโรคกันถูกไหมฮะ
ครับผม
โรคเอดส์ก็เกิดจาก HIV เนาะเกิดจากไวรัสที่ชื่อว่า
ครับ
HIV นะครับเมื่อติดแล้วเนี่ย HIV ก็จะอยู่ในร่างกายนะครับประมาณ 2-10 ปีหรือในคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ประมาณ 6-7 ปีเนี่ยจะเริ่มแสดงอาการก็คือ
ครับ
จะเริ่มทำให้ภูมิต้านทานเนี่ยต่ำลงนะครับต่ำลงปุ๊บแล้วก็จะเกิดโรคติดต่อที่เป็นโรคฉวยโอกาสเช่นวัณโรคติดเชื้อราในสมองอะไรเป็นต้นนะครับอย่างไรก็ตาม
ครับผม
HIV เนี่ยรักษาได้รักษาได้ผลดีด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเรารู้เร็วรักษาเร็วเนี่ยเราก็จะไม่กลายเป็นโรคเอดส์นึกออกไหมฮะคือภูมิจะไม่ต่ำจนถึงกลายเป็นโรคเอดส์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโรคที่ปัจจุบันนี้ผมว่ามันไม่ได้น่ากลัวเหมือนในอดีตละนะครับมันสามารถจะรักษาได้สำหรับตัว
ครับผม อืม
ฝีดาษลิงนะฮะหรือ Mpox เนี่ยก็เกิด จากไวรัสอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
นะครับมีระยะฟักตัวประมาณสัก 5-21 วันส่วนใหญ่ก็ประมาณ 7-14 วันแล้วก็จะเป็นโรคแบบเป็นผื่นนะครับก็จะออกผื่นเป็นตุ่มๆคล้ายๆอีสุกอีใสนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าก็จะมักผู้ป่วยก็มักจะมีความเสี่ยงจากการเช่นมีเพศสัมพันธ์หรือไปสัมผัสกับคนที่มีอาการของโรคแบบนี้ครับซึ่งตัวฝีดาษลิงเนี่ยมันหายเองได้คือทิ้งไว้ประมาณไม่แบบสักเดือนนึงอย่างเงี้ยรอยโรคต่างๆก็หายไปได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนเช่นเป็นแผลเป็นอะไรเป็นต้นแต่มันเป็นโรคที่หายเองได้ครับ
ครับผม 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 โดยอาการของฝีดาษลิงนี่คือจะคล้ายๆ HIV หรือเปล่าหรือว่า
อ๋อไม่เหมือนนะครับไม่เหมือน
ไม่เหมือน
HIV เนี่ย ติดไปปุ๊บช่วงแรกอาจจะมีไข้มีอ่อนเพลียแล้วหายไปเองหลังจากนั้นเนี่ยโรคจะไม่แสดงอาการเลยจนกระทั่งหลายๆปีผ่านไปถึงได้เริ่มมีอาการของภูมิต้านทานต่ำตรงนั้นนะถึงเรียกว่าเป็นเอดส์
ครับ อืม ครับผม
ถูกไหมฮะแต่ว่าตอนแรกนี่คือติดเชื้อ HIV แต่ว่าทิ้งไว้นานๆถึงค่อยกลายเป็นเอดส์
ครับผม
แล้วพอเป็นเอดส์ก็จะมีอาการแตกต่างกันเช่นบางคนเป็นวัณโรคบางคนเป็นเชื้อราในสมองอะไรแบบเนี้ยครับก็จะไม่เหมือนกับ
อืม
ตัวฝีดาษลิง
ครับผม
ครับแต่ว่ายังไงก็ตามรักษาได้ใช่
ครับผมนะอย่างที่ทราบกันคือถุงยางอนามัยเนี่ยป้องกันโรคเอดส์ได้นะครับและสำหรับฝีดาษลิงเนี่ยถุงยางอนามัยเนี่ยสามารถป้องกันได้ไหมครับ
โอเค คือ ตัวถุงยางอนามัยเนี่ยโอเคป้องกันเอดส์ได้อยู่แล้วถูกไหมป้องกันการติดเชื้อตัว
ครับผม
HIV เนี่ยได้อยู่แล้วทีนี้สำหรับ ตัวฝีดาษลิงเนี่ยมันติดจากการสัมผัสนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า เรามีเพศสัมพันธ์เนี่ยถุงยางอนามัยอ่ะมันป้องกันผิวหนังแค่บริเวณอวัยวะเพศ
อ๋อครับผม
ถูกไหมฮะ มันป้องกันแค่อวัยวะเพศเพราะฉะนั้นเนี่ยผิวหนังตรงอื่นเนี่ยมือช่องปากทวารหนักอะไรก็ตามเนี่ยหรือช่องคลอดเนี่ยมันสามารถที่จะรับเชื้อได้
อืม
งั้นเนี่ยถุงยางมันแค่ป้องกันผิวหนังแค่บางส่วนแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้จะใส่ถุงยางก็ยังคงสามารถติดตัวฝีดาษลิงได้
ครับผม ยังไงต้องระมัดระวัง
ครับ ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าอย่างที่คุณหมอบอกก็คือมันสามารถป้องกันได้แค่อวัยวะเพศเท่านั้นใช่ไหม
ใช่เพราะมันติดทางการสัมผัสนะครับมืออะไรสัมผัสมันก็ติดได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถุงยางก็ไม่ 100% แน่นอนเพราะว่าป้องกันได้แค่ส่วนเดียว
ครับผมนะและถ้าสมมุติว่ามีคนติดเนี่ยแนวทางการป้องกันหรือว่าการรักษาเนี่ยเราสามารถที่จะรักษายังไงได้บ้างครับเรื่องของฝีดาษลิง
โอเค สำหรับฝีดาษลิงนี่มันหายเองได้นะครับแต่ว่า
ครับ
เราควรจะเข้าสู่การรักษาเพื่อที่ว่าจะให้ยาในการรักษาอาการเพราะว่า
ครับผม
ผื่นของฝีดาษลิงเนี่ยบางทีมันจะเจ็บด้วยนะครับตรงไข่จะมีไข้มีอาการไม่สบายหรือในบางคนที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยเช่นคนไข้ที่ติดเชื้อ
อืม ครับ
HIV แล้วไปเป็นฝีดาษลิงสมมติเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็จะมีอาการรุนแรงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเข้ามาตรวจนะครับ ในรอบนี้เนี่ยฝีดาษลิงเนี่ยมันติดทางเพศสัมพันธ์เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นฝีดาษลิงเนี่ยควรจะได้รับการตรวจทางโรคติดต่อในเพศสัมพันธ์อื่นๆด้วยเช่นควรจะตรวจ
ครับผม
HIV ควรตรวจหาโรคซิฟิลิสหาหนองในอะไรเงี้ยรวมด้วยเพราะฉะนั้นควรจะเข้าสู่การรักษานะครับแล้วก็ประมาณ21วันก็จะไม่ติดต่อใครละเพราะฉะนั้นคืออยากจะแยกตัวช่วงนั้น
ครับผม ก็คือระยะเวลาเนี่ยก็21วันเนี่ยถ้าหลังจากนั้นคือโรคไม่สามารถที่จะ
ครับ ใช่จนกระทั่งว่าแผลทุกอย่างมันหายหมดนะครับ
แพร่ต่อ อืม
เมื่อไหร่ก็ตามแผลทั้งตัวเนี่ยตกสะเก็ดหลุดหมดไม่มีปัญหาก็จบไม่แพร่เชื้อแล้วแล้วก็หายขาด
ครับผม บางคนอาจจะกลัวว่าเอ้ยมียารักษาหรือไม่เนี่ยครับตอนนี้มีหรือเปล่าครับยารักษา
โอเค คือจริงๆมียาแต่ว่ามันค่อนข้างจำกัดตอนนี้นะครับคือเป็นยา เราจะเก็บไว้ใช้ในกรณีที่คนไข้เป็นแบบรุนแรงเช่น
ครับผม
มีภาวะแทรกซ้อนเป็นปอดอักเสบเป็นผิวหนังแบบ เป็นรอยโรคที่รุนแรงหรือว่าคนไข้ที่มีภูมิต้านทานบกพร่องเราจะเก็บยาไว้ใช้ในส่วนนั้นเพราะฉะนั้นก็ยาก็ยังจำกัดแล้วก็วัคซีนยังไม่มีในประเทศไทย ครับ
และแนวโน้มที่จะมีการคิดค้นวัคซีนอะไรขึ้นมาเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นไหมครับ
คือคงมีอยู่แล้วฮะวัคซีนมีอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เข้ามาแค่นั้นเองก็คงอนาคตอาจจะเข้ามา
ก็คล้ายๆของเรื่องของโควิดใช่ไหมครับที่ช่วงแรกเนี่ยวัคซีนอะไรยังไม่มีใช่ไหม
ครับ ใช่ครับอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับแต่ว่ายังไงก็ตามก็ควรจะป้องกันช่วงนี้ก็คือ ต้องไม่ไปสัมผัสกับคนที่สงสัยเป็นโรคอะไรเงี้ยคือพูดตรงๆคือพวกนี้จะติดแบบในรอบนี้นะฮะมันจะติดทางไหนบ้างเช่นในแบบพวกซาวน่าหรือว่าออนเซ็นหรืออะไรเงี้ยที่แบบ
ครับผม อ๋อครับผม
มีลักษณะของการสัมผัสกันมีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงตรงนั้นมันก็จะลดความเสี่ยงตรงนี้ได้ ครับ
อย่างแรกเราสามารถที่จะสังเกตเบื้องต้นของผู้ป่วยได้ใช่ไหมครับในเรื่องของมีผื่นมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับก็คือมีผื่นใช่ครับลักษณะคนไข้ก็คือจะมีผื่นใช่ครับ
มีผื่น ยังไงก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับอย่าไปสัมผัสอะไร
ใช่ครับ
ในผู้ป่วยใช่ไหมครับเรื่องของ สังเกตดีๆครับเพราะว่าถ้ารุนแรงสุดเนี่ยของฝีดาษลิงเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตไหมครับ
ครับ ได้ครับมีการเสียชีวิตได้เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ผื่นภายนอกบางทีมันไปมีรอยโรคในอวัยวะภายในได้มันไปปอดอักเสบไปโดนหลอดอาหารอะไรเงี้ยได้ใช่ครับ
ครับผม ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันดีๆนะครับยังไงก็ขอให้คุณหมอเนี่ยฝากข้อคิดนะครับและการ วิธีการป้องกันต่างๆถึงผู้ชมผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับก็จริงๆเรื่องการป้องกันแหละจะพูดไปหมดละนะครับแต่ว่าอยากที่จะฝากก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นโรคไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเอดส์การติดเชื้อ HIV หรือฝีดาษลิงก็ตามเนี่ยมันแค่เป็นโรคเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราต้องไปรังเกียจคนไข้ที่เป็นโรคเราแค่ป้องกันไม่ให้ติดโรคแค่นั้นเองแต่เราไม่ต้องไปรังเกียจว่าเขาประพฤติตัวไม่ดียังไงมันเป็นแค่โรคโรคหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
ปัจจุบันนี้ตัว HIV เนี่ยรู้เร็วเนี่ยรักษาได้รักษาได้ผลดีด้วยหรือต่อให้คุณรู้ช้าแบบเป็นมานานหลายปีไม่เคยรักษาแล้วมารักษาเนี่ยก็ยังรักษาได้ผลดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีความเสี่ยงนะครับต่อ HIV ให้รีบมาตรวจนะครับแล้วเข้าสู่การรักษาแล้วคุณจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอายุขัยเท่าคนทั่วไปที่ไม่ติดเชื้อเลยในปัจจุบันนะครับส่วนตัวฝีดาษลิงก็ถ้ามีความเสี่ยงมีโรคมีอาการที่สงสัยก็รีบมาตรวจได้เลยครับตอนนี้คือทุกที่ก็สามารถที่จะส่ง
ครับผม ครับผม
การตรวจเนี่ยไปที่ห้องแลบมาตรฐานได้ในการที่จะตรวจโรคนี้
ครับผมอย่างที่โรงพยาบาลภูมิพลเราก็สามารถที่จะตรวจคัดกรองได้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับสามารถตรวจได้แล้วก็เรามีเทสในการส่งตรวจเรามีช่องทางในการส่งห้องปฏิบัติการในการยืนยันผลครับ
ยังไงเราก็สามารถรู้ได้แล้วว่าฝีดาษลิงเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับเราก็สามารถที่จะป้องกันได้นะครับนะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของ เขาเรียกว่าเพศสัมพันธ์ที่
คือก็ต้อง
ผิดๆใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าเราก็ต้องมีเพศสัมพันธ์แบบที่ปลอดภัยอะครับเช่นเราไม่ได้มีคู่นอนหลายคนอะไรเงี้ยมันก็จะลดความเสี่ยงตรงนี้ลงมาได้เลย
ครับผม ยังไงก็ต้องป้องกันตัวเองไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้โรคนี้อุบัติขึ้นมาเยอะไปหมดใช่ไหมครับ
ครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณหมอเรืออากาศเอกคริสฟูจิตนิรันดร์นะครับนะฮะคุณหมออายุรแพทย์โรคติดเชื้อนะครับกองอายุรกรรมโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศด้วยนะครับสำหรับโรคฝีดาษลิงในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับคุณหมอครับ ครับแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Air Force Today นะครับคุณผู้ชมผู้ฟังสามารถติดตามรายการ Air Force Today ได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับเวลา 7:30 น.ถึง 8 น.นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ